ตัวใหญ่ทุกคนเออใหญ่แห่งอะไรหัวขาทุกคนเลยขาก็สบายดีสวัสดีนะพ่อแม่พี่น้องทุกส่วนเนาะเมื่อนี้ก็ไปเลาะวัดเนาะวัดในบ้านวัดบ้านเราเองเนาะทุกคนซึ่งว่า ข้าบดกับไปเขามากับสองปีแล้วับทุกคนเขาไปเราะเบิงนะ่งเนาะว่าวัดยู่บ้านนอกกับอยู่ในเมืองมันต่างกันอย่างไรเนาะเว่าสองปีไปเขามามันเพิ่นเห็ดแบบเพิ่นสางลายอยูนะทุกคนเดี๋ยวห้าชิป้าให้ทุกคนเบิ่งว่ามันเป็นยังไงเนาะไปเนาะทุกคนเดี๋ยวสิป้าไปเบิ่งว่า mình mi nục cả chọc thì năm năm để sẽ đi bừng đây nó thôi quá đeo lọ bừng tuần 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 máy nhộn luôn quần để ngày tôi quần bừng nào nhìn hai tôi quần để hai pha hai bừng lọ นี่คือต้นไม้ใบพ่ยุกเนาะที่เพิ่นเอามาปลูกนี่นะทุกคนก็จะปลูกก็จะปลูกอ้อมกนะนะําแพงเนาะอันนี้เป็นไม้ดูเนาะทุกคนต้นไม้ดูนี่ไม้ยุงไม้ยุงกับไ,ไม้ดูมันต่างกันเนาะทุกคนพอาะพยุกต์ไม้พยุกตมันจะใบมันสีน,น,น้อยๆเนาะไม้ดูมันจะตน้นใบมันสีนใหญ่เนาะ นี่คือวงเหียนวงเหียนที่เฮาเหียนตอนอยังหน่อยเนาะนี่เนาะนี่ก็ไม่ไม่ดูนะทุกคนไม่ดูแถวนี้ตะก,กี้เฮาเน,นั่นเปคนแก่มาปลูกเนาะทุกคน,น,เ,ปนเป็นการมาเสริมสายเนาะอันนี้เป็นน้องซาฮ อันนี้ก็ต้นไม้ยุกนงทุกคนตน้นไม้ขยุกเดี๋ยวพานจิพาไปเบิง่งทุกคนไปเบิร์นพญานาคก็รูปปัน้นพญานาคโตกใหญ่เล้ดพันจิพาเบิง่งกับเหล่าก็นนะนี่จะต้นไม้ดูไม้ยุกเทุกคนเลย นี่นะพ่อใหญ่นาะใหญ่เป็นใหญ่เลยทุกคนนี่สูงก็ไปให้ทุกคนบ้างดี๋ยวเ้าสิไปให้เลาะเบิ้งมันทัวร์เลยเนาะมีลายบอลเป็นฉางยังบอันนั้นยังยับอลทะเลเอาเนาะนี่นะทุกคนอันนี้ก็รวมที่เห็นนะรวมที่เห็นอนุบาลทุกคนเลย ยังไปยังโมทันพัฒนาหรอกในระดับหนึ่งนี่เนาะทุกคนโอ้เฮียน,นสิติดเกยกับวัดเลยแค่มีต้นใหม่ดูไม่ยู่งกันนะทุกคนนะเป็นที่ได้คูบาเป็นไทยเอามาปลูกไว้นะ กระโดมคนในบ้านนะ้นนองมาปลูกไปเอามาปลูกเนาะอยู่คนละอยู่ผู้แนละนี่ก็คือทางบ้านะนะทุกคนเนื้อเนืเออ้อห้าสิบห้าออมเมืองเนาะ าม,าาามามียังไงมียังไงเนาะที่หน้าชิพาไปเบิ่งนกกระจอกเทียมเนาะทุกคนได้ยินเขาว่ามีนกกระจอกเทียมนะเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ลังวัดเนาะบรรยากาศเย็นเย็นทุกคนเลยเหนียวอัดนะ không Tại phải bừng tu nhà nào tu thuộc không Này thuộc Va phần gần nó chắc nói chưa có những cái nhóm sáng mỗi ngày ở nó chưa chịp hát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  chịp ตายนะทุกคนมันคือเป็นอี่ยังยังเหลือจุกโตเดียวไปเบิ่งแล้วเนาะอันี่ตาทุกคนนะไปพุนมลูกกระจอกเทป เอาไปใส่เลยเมื่ก,กี้นี่ยังเนี้ยมาเห็ดแหลมอยูน่นะทุกคนโอ้ยย่้ท้าวคนทุกคนเลยนี่ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวพาทุกคนไปเบ่งเนาะมันไปตามหมดเลยขามไป่เบ่งนะนะั่นแหละเมื่อกี้นี่แน่มาเห็นดแถวนี้ก็สิเป็นต้นไมโดมไม่งงหมด้ทุกคนเลยเพิ่นปลูกไร้หลายแห่งเลยบาตามก็สีหาซิบหมดแล้วเนาะดูในวันเดียวนี่กิ๊ไ,ไก่ๆ,ๆกันนะ จะไปต่างนะทุกคนนี่มีเมื่อก่อนก็เป็นเดินบานนะทุกคนตอนยังเหียนกระเตยแต่อยู่ในรั้วข้างนอกแต่เรียกนี่ตาคนตาไปเห็บหนาที่ไปมนันเนาะ,ะเลยว่าได้เตะโมมีคน Nói ba. cả dính dính tụi con ta. บรรยากาศดีแห้งนะ กระชีโลกๆนะทุกคนพน่าพนบางคนมีคนมาตัดหน้าเยื่อช่วงหนาหนาแรงเนาะหนาแรงนี่แบบสะอาดเลยนะแต่นี่จะเป็นกุฏินะกุฏิของกูบาร์มาทำอะไรบ้างเนี่ย các bạn đi theo này nè các con Mấy con này thấy chưa này? Này các bạn. Này các bạn. Này các bạn. Này đấy bạn. nhảy các ทุกขามันใหไงเลยทุกคนนะอืไงทุกคนเอ้ไงห้งเลยหขา ก่อนมันตายคนเดินตัวเดียวทุกคนหัง่ากว่านี้นะอันนี้ยังมืท่านใหญ่็นไดเต้คนมาเดียวคือสิบสรบเลยโอ้ต่โอ้ทุกคนลยขาตัวใหญ่ฮะเนาะ ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวสิฟ้าบึงบึงนี่เดี๋ยวนี่ยบึงรูปปั้นพญาน,นาคเ,นเนอกนะน้ำเรนนี่เป็นปล่อยปาลาทุกคน ลึกเป็นเลือเลยประมาณเมื่อก,ก่อนเนาะมามาเอาหนามขึ้นพอเข้าสิเทขึ้นเลเนาะประมาณเก็อบแปดเมตรนี่แหลนะเนาะลึกลยอยู่ยูน่คุดเอาได้ทุกคนบดใส่รถใส่คนขุดเอาคนในบ้านซาบนะนี่แหลนะนี่คนเสดเป็นหนามตกเนาะ เดี๋ยวนี้เขาบั่ได้เปิดเป็นบ่ดได้เปิดเนาะบุญละสวง,งแรกแรกเพื่อนสิเปิดเนาะไว่สิขเขาไปถ่ายทุกคนเบิงในถ้ำเนาะนี่ถ้ำข้างหน้าข้างหน้าเนาะ เจ <venue? S 1> <night> <mumbles> ็บไหมเนี่ย นี่นะตรงนจะเป็นกัรเรื่ 8. องดีเรืองีแปดองค์คะโตกเดิมเลิ่ได้นะมีแล้วครับนี่ครับ นี่เนาะทุกคนกะาพาทุกคนมามาเบิร์เน,นา,าะบรรยากาศอยู่ในวัดบ้านเฮาเนาะแต่ผมมีอย่างไรนะทุกคนแต่กระพากดไหลกดเฉะเนี่ยนะทุกคนกดติดตามเลยเนาะผาเบิร์กคิดเข้าในนะทุกคนคลนิปนีการซีโจ้ไว้เพื่อนสานี้เนาะเดี๋ยวทุกคนผาเบิร์กคิปเอาในเยอะทุกคนเป็นกำลังใจให้กันในเนาะทุกคนคลิปห,หน้าพอกันไหมทุกคน อันนั้คิมนี้กัจบไว้เพงเทนสนี้เนาะ